กลับมาพบกับลิลลี่อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะลิลลี่จะกลับมาอัปเดตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ซึ่งลิลลี่ทานเป็นยี่ห้อนี้อยู่นะคะ ยี่ห้อ Hube นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ที่เขาบอกว่ามันจะสามารถช่วยดักจับไขมันได้นะคะ โดยที่ไม่ได้เป็นยาลดน้ำหนักนะคะ จะเป็นเหมือนกับทางเลือกผลิตภัณฑ์ของคนยุคใหม่นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรามาเจาะดูพวกส่วนประกอบและคุณสมบัติกันเลยค่ะคือต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเขาผลิตโดยแพทย์นะคะ ก็คือไม่ใช่ยาลดน้ำหนักแน่นอนนะคะ แล้วการลดของเขาจากที่ลิลลี่ได้ลองเนี่ยประมาณ สาม อาทิตย์นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะลดแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นการแบบลดน้ำหนักฮวบฮาบ อย่างลิลลี่กินไปเนี่ยลิลลี่กินไปประมาณหนึ่งกล่องนะคะ ก็คือจะลดไปอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม กิโลนะคะ แล้วก็จะไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าถ้าเกิดเราหยุดทานแล้วมันจะเกิดการโยโย่หรือเปล่านะคะ เขาจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญให้กับร่างกาย ก็คือทำให้ร่างกายเรามีสุขภาพที่ดีขึ้น มากกว่าจะเจาะจงไปการลดน้ำหนักแบบอันตรายเหมือนกับที่ยาที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ แต่อันนี้คือเหมือนมันเป็นอาหารเสริมที่จะมีสารสกัดมาจากธรรมชาตินะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาประกอบไปด้วยต้นกระบองเพชรนะคะ ที่จะช่วยลดความอยากอาหาร แล้วก็มี แอล-คาร์นิทีน ที่ช่วยเพิ่มการเผาผลาญให้ในร่างกาย แล้วก็ลดการดูดซึมไขมัน นอกจากนี้นะคะเขายังมีแคปซิเซียมนะคะ หรือว่าพริก ที่จะช่วยเพิ่มการเผาผลาญในร่างกาย และช่วยทำให้ไขมันแตกตัวได้ง่าย นอกจากนี้นะคะเขายังมีสารสกัดไคโตซานที่จะช่วยในการดักจับไขมันในอาหารที่เรารับประทานเข้าไป สุดท้ายนะคะเขายังมีวิตามิน บี หก ที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ไม่มีส่วนผสมของยาลดน้ำหนัก เพราะว่าส่วนผสมของเขาเนี่ยจะเป็นส่วนผสมของสมุนไพรล้วนๆที่ผลิตโดยแพทย์ค่ะ ตัวนี้นะคะสองกล่องเนี่ยก็คือจะลดไปประมาณ สี่ถึงห้า โลนะคะ แบบค่อยเป็นค่อยไป ถ้าเกิดสมมติเราออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย หรือว่ามีการแบบควบคุมน้ำหนัก ควบคุมอาหารควบคู่ไปด้วยเนี่ย ก็จะช่วยทำให้เอฟเฟกต์ของอาหารเสริมตัวนี้แบบเห็นประสิทธิภาพได้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งสำหรับลิลลี่นะคะ ความรู้สึกของลิลลี่กับเจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือหลังจากที่ลิลลี่รับประทานไปประมาณหนึ่งกล่อง หรือว่าใช้เวลาทานประมาณสามอาทิตย์นะคะ ลิลลี่รู้สึกว่าแบบมันสบายตัวมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ลิลลี่น้ำหนักขึ้นมานะคะ แล้วก็พอกินตัวนี้ก็รู้สึกว่าแบบมันตอบโจทย์กับการไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวันของลิลลี่ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ลดลงแบบฮวบฮาบนะคะ เหมือนเป็นการแบบพยุงน้ำหนักของลิลลี่ให้มันแบบโอเคอะ ให้มันไม่ไม่แบบขึ้น overweight มากเกินไปอะค่ะ แล้วก็รู้สึกได้ว่ามันไม่ได้แบบคอแห้งหรือว่ากระหายน้ำอย่างไรเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายออกมาเป็นน้ำมันนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะมีน้ำมันออกมานิดหน่อยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่สำหรับลิลลี่ก็คือลิลลี่โอเคกับเจ้าตัวนี้ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่อันตราย แล้วก็ผลิตโดยแพทย์ได้มาตรฐานค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มองหาทางเลือกใหม่ๆสำหรับการทานอาหารเสริมนะคะ ที่ทำมาจากสมุนไพรและก็ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ แต่ยังไงนะคะลิลลี่อยากจะให้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการตัดสินใจซื้อและลองรับประทานนะคะ เนื่องจากปฏิกิริยาของร่างกายแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันกับอาหารเสริมแต่ละตัวนะคะ ก็อยากจะให้หาข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจซื้อค่ะ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็สามารถถามเข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
The things we used to do and used to be.